สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารที่จะอัปเดตให้ท่านทุกวันเลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ มีอัปเดตข่าวล่าสุด มีช่อง YouTube ช่องหนึ่ง ได้ไปนั่งไลฟ์สดในสถานที่ราชการตำรวจจังหวัดมุกดาหาร เราก็ได้เก็บหลักฐานข้อมูลไว้เรียบร้อย และช่องใหญ่ด้วย ได้ขึ้นไปร้องเรียนเมื่อกี้นี้สดๆร้อนๆ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร ได้รับเรื่องร้องเรียนไว้แล้ว ก็ได้ไปร้องต่อพนักงานว่ามีช่อง YouTube ช่องหนึ่ง นั่งไลฟ์สดในสถานที่ราชการทำให้สถานที่ราชการดูเสียหาย เรียบร้อยครับ หนีไปแล้ว ไปไล่แล้ว ต่อไปนี้น่ะใครจะมานั่งในสถานที่ราชการไลฟ์สดไม่ได้นะครับ ใครละเมิดคำสั่งน่ะลองดูคนละหมัด เมื่อกี้นี้ผมได้ไปยื่นหนังสือทำงานไวมียูทูบเบอร์ช่องแป้งดาวอังคารโดนเรียบร้อยแล้ว เอาหลักฐานไปให้เจ้าหน้าที่ดูเลย ที่นั่งไลฟ์สดว่าพ่อพระเอกว่าแม่นางเอกตรงนั้น เป็นสถานที่ราชการในกำแพง แต่ผมน่ะไลฟ์สดในรถที่จอดในที่สาธารณะ ร้องมาร้องไป ห้ามให้ยูทูบเบอร์มาก่อกวนสถานีตำรวจ ไม่อยากโชว์ผลงานนะ แป้งดาวอังคารได้ขับรถหนีไปแล้ว ต่อไปนี้จะไม่มียูทูบเบอร์คนไหนไปนั่งอยู่ตรงนั้น ในเมื่อพี่ร้องเรียนไม่ให้ยูทูบเบอร์อยู่หน้าศาล ผมก็ร้องเรียนเหมือนกัน ห้ามให้ยูทูบเบอร์เข้าไปในสถานที่สถานีตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารเหมือนกัน ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ แป้งดาวอังคารออกมาหัวร้อน อิจฉาเรื่องช่อดอกไม้ป้าอีกแล้ว มันไม่อิจฉาแล้วจะพูดถึงทำไม ส่วนการแถลงตรงป้ายหน้าศาลมันก็นั่งเห่า หลายช่องเขาก็เคยแถลงตรงป้ายหน้าศาล มันเป็นบริเวณตรงป้ายหน้าศาล อยู่นอกศาลไม่ได้ไปแถลงในศาล ให้เกิดความวุ่นวายที่ผ่านๆมาในระยะเวลาหนึ่งปี เขาก็แถลงหน้าศาลก็ไม่เห็นมีใครออกมาว่าเลย ไม่มีแล้ว มึงน่ะนั่งไลฟ์สดอยู่ในสถานที่ราชการของตำรวจ มันสมควรไหม มานั่งด่าคนนั้น นั่งด่าคนนี้ ผมน่ะอยู่ในรถที่สาธารณะ แต่ไอ้นั่นนั่งด่าในสถานีตำรวจ มันสมควรไหม ให้เกียรติสถานที่เขาหน่อย ออกมานั่งทำคลิป ผมถามกลับ มึงน่ะนั่งไลฟ์สดในสถานีตำรวจ สมควรไหม จะไลฟ์ในรถก็ตามน่ะ ก็ต้องให้เกียรติสถานที่ อย่างมึงน่ะมันไม่สมควร การที่เขาแถลงข่าวตรงป้ายมันเป็นเรื่องปกติ เขาทำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แต่วันนี้ที่ยูทูบเบอร์เขาไม่มาถ่ายกันน่ะ เขาไม่อยากปะทะ เขาไม่ได้กลัวหรอก ไอ้โป้งเหน่งน่ะ ดาวอังคาร แค่นั้นเอง แต่วันนี้น่ะ ได้ผลนะ แผนการที่ผมตั้งไว้ เมื่อเช้า สื่อมาช่องหนึ่ง น่าจะเป็นสื่อดาวอังคาร มันมาขับรถวนๆรอบๆ มันน่ะไม่เห็นยูทูบเบอร์ มันก็กลับ สื่อไม่ได้เล่นด้วยนะ มันก็เป็นผลดี จริงๆแล้ววันนี้น่ะ มันจะมาเก็บภาพ ฟังแผนผมนะ วันนี้ถ้าพวกเราน่ะไม่ดักเกมมันไว้ มันจะมาเก็บภาพหน้าศาล จะเอาไปลงว่ายูทูบเบอร์สายลุงพลสร้างความเกะกะบนถนน ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ปกรณ์ภักดีธรรม ได้พูดไว้ดังนี้ครับ เมื่อกุลาโดนสโหนน้อยแซะเข้าไป เขาบอกว่าต้องโดนแน่ๆ เขาน่ะเอาจริง ตัวเองน่ะก็รู้อยู่แล้วว่าสโหนน้อยน่าจะมอบอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ไป ไม่ว่าจะเป็นพรบคอม มาตราไม่รู้เข้าข้อไหน สิบห้า หรือ แปดสิบเอ็ด หรืออะไรก็แล้วแต่ ตรงนี้ก็ว่ากันไป กุลาก็เลยออกมาดิ้น เปิดคลิปเสียงและใช้คำว่า ทำไมถึงอวดโง่แบบนี้ แต่ยังมีดีอยู่ข้อหนึ่งก็ยอมรับว่าตัวเองน่ะเป็นคนมีการศึกษาน้อย คุณจะแซะทำไม เดี๋ยวนี้น่ะไม่ได้วัดกันที่การศึกษาน้อย วัดที่วุฒิภาวะของคน เขาโดนย่ำยีมาถึงระดับหนึ่งแล้ว เขาถึงออกมาเรียกร้องสิทธิของเขา ส่วนของคุณเอง คุณน่ะแซะเขา เอาคลิปเสียงเข้ามาเปิด ถ้าทำแบบนี้ เข้าข่ายอะไรหรือเปล่า เอาคลิปเสียงป้ามาเปิด คนที่รู้กฎหมายน่าจะรู้ การที่ไปนำคลิปเสียงเข้ามาเผยแพร่ แล้วพูดถึงบุคคลคนนั้นในลักษณะสร้างความเกลียดชัง ดูถูกดูแคลน บอกศึกษาน้อย โง่หรือเปล่า ทำไมอดโง่ ถึงแม้จะไม่ได้เรียกชื่อตรงๆ แต่คลิปเสียงเป็นเสียงใครล่ะ เสียงที่ออกมาเป็นคลิปเสียงป้าตั้งแต่ช่วงเมื่อเช้าเมื่อวานเอามาเปิด แล้วพูดกับ เอฟ ซี พูดในลักษณะด้อยค่า พูดถึงว่าอดีตพี่สาวตัวเอง หัวหน้ากระบวนการป้าที่ดาวอังคารมีพฤติกรรมในลักษณะพอมีคนติดตามมีอำนาจ หลงระเริงที่มีคนติดตามมาให้กำลังใจ ก็เลยทำในสิ่งที่ไม่ฉลาด กุลาที่ดาวอังคาร พูดถึงสโหนน้อยที่ดาวอังคาร แล้วเรียกสโหนน้อยว่าอดีตพี่สาว ความคืบหน้าล่าสุดแอดเบนได้ออกมาพูดดังนี้ครับ ป้าคงไม่เก็บไว้ความจริงเริ่มเปิดเผยออกมา เรื่อยๆแล้ว สำหรับแอดเบนป้าแตนน่ะยังดูสวยเพราะเขามีน้ำใจน้ำใจที่ให้โอกาสคนอื่น มีความรู้เป็นของตัวเอง ก็ยังนำความรู้ตรงนี้เพื่อแผ่แก่คนอื่นๆแต่แปลกกับอีกคนที่อะไรก็ต้องฉันเพราะฉันน่ะเป็นผู้เสียศูนย์ อะไรก็ต้องฉันได้ไม่แปลกใจวงแหวนรอบนอกเขาใกล้ๆตัวเขาถึงไม่สามารถทำอะไรหรือ วิถีชีวิตต่างๆได้ แปลกกับอีกคนเปิดเผยให้โอกาสให้ความรู้ยังไงป้าก็มาที่หนึ่งอยู่ดีเราต้องทันคน แล้วการที่คุณว่า ย่าอาเสือก สำหรับเบนน่ะก็ไม่ได้ว่าอะไร ใครที่เรียกก็เข้าใจว่าเป็นคอนเทนต์แต่ถ้าบอกว่าย่าอ่านหนังสือ ไม่ออกน่ะใช่ค่ะ ศัพท์บางอย่างน่ะย่าอ่านไม่ออก ไม่น่าอายด้วยย่าเป็นผู้หญิงแกร่งอีกคนหนึ่ง แกร่งที่เลี้ยงลูกดูแลสามีที่เจ็บป่วย เลี้ยงลูกสองคนให้เป็นผู้ใหญ่เติบโตเป็นผู้ใหญ่ได้ เผื่อแผ่ถึงทุกคนไม่ใช่แค่เบนสำหรับเบนน่ะ เราจะไม่ลืมบุญคุณที่เราได้ก้าวมาถึงจุดนี้ มาจากไหนเอ่ยมาอย่างไร อย่างน้อยน่ะก็มีย่าที่ให้โอกาสแอดเบนยืมเงิน ยืมเงินจากที่ย่าน่ะปลูกมันขายมันเป็นเงินก้อนมาให้พวกเราได้ไปใช้หนี้ ความมีน้ำใจของเขาแค่นั้นน่ะคุณเรียกเขาว่าย่าอาเสือก นี่สุดยอดเลยนะความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ปกรณ์ภักดีธรรมได้พูดไว้ดังนี้ครับ เรื่องส่วนตัวของผีเสื้อรับผิดชอบเองเอาล่ะสิ ทำไมผีเสื้อต้องรับผิดชอบเองไปด้วยกันสามคนรับผิดชอบคนเดียวได้ไงต้องร่วมกันรับผิดชอบด้วยสิ ไม่ได้ต้องทั้งสามสิ ป้าฟังอยู่ไหมพวกเราน่ะสนับสนุนป้านะเอาให้ถึงที่สุดเอาทั้งสามด้วยแล้วสืบไปด้วยมีใครที่บัญชาการอยู่ใครที่อยู่เบื้องหลังเอาไปให้สุดพวกเราน่ะจะช่วยกันซื้อสติกเกอร์ผลิตภัณฑ์ของป้าช่วยสนับสนุนในเรื่องของค่าทนาย ผิดทั้งสามแต่ผิดแค่ไหนน่ะให้ทนายพูดแต่จรรยาบรรณที่เขาทำน่ะก็ไม่เหมาะสมแล้ว ถ้าถามผมคือไม่เหมาะสมด้วยประการทั้งปวง วันนั้นคุณจะไปถามประเด็นเรื่องอะไรล่ะคุณสร้างข่าวขึ้นเองในไลฟ์สด คุณก็พูดไปมีความเกลียดชังแล้วคุณน่ะบอกว่าคุณเป็นสื่อมวลชน แล้วคุณไปนำเสนอ เอฟ ซี ที่ฟังช่องของคุณน่ะสร้างความเกลียดชังหนักมาก แล้วอย่างนี้เหรอที่เขาเรียกว่าสื่อมวลชน ไม่ต้องมาบอกนะว่า ให้เป็นความรับผิดชอบของผีเสื้อไม่เอานะ จะมาเอาตัดรอดแบบนี้น่ะ ลุงเขาเพื่อนคุณเหรอ แจ้งไปทางลุงพลนะว่าบัตรของผีเสื้อถูกปลดและยึดคืนและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับการกระทำให้เป็นเรื่องส่วนตัวของผีเสื้อรับผิดชอบเองเอาละสิไม่ได้ไม่ได้สามคนเห็นได้ชัด ลุงกับป้าไม่ยอมหรอกป้าไม่ยอมนะ ในป้าน่ะพูดไม่ยอมก็ก็คือไม่ยอมนะ ตอนไปไปเป็นทีมตอนนี้น่ะจะเหลือแค่คนเดียวไม่ได้คลิปก็ชัดขนาดนั้น